ด่าบุกจู่โจมแม่นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆแล้วรอดีๆรอก่อนนั่งอยู่อย่างนี้แม่กินกาแฟก่อนนั่งเฝ้าไว้นั่งเฝ้าไว้นะไม่ต้องลุกไปไหนนั่งเฝ้าไว้แม่กินกาแฟก่อนเดี๋ยวจะให้กินนั่งเฝ้าไว้ นั่งเฝ้าไว้นะ รอก่อนนะ อันนี้ไม่ได้ขนมของแม่ นั่งรอแม่กินกาแฟก่อนนะแม่ให้กิน ไม่บุกไม่บุกนั่งรอนั่งรอก่อน นั่งเฝ้าไว้เนี่ยนั่งเฝ้าไว้นะเฝ้าไว้อะนั่งเฝ้าไว้ตั้งไว้ก่อนเฝ้าไว้ก่อนเฝ้าไว้ก่อน เฝ้าไว้ แม่กินกาแฟแป๊บหนึ่ง เฝ้าไว้ก่อน อย่าหยิบเองนะ อย่าหยิบเอง เอากินกาแฟก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคน้องเก่งมากสวัสดีค่ะก่อน เห็นไหมน้องต้องรู้จักแบบอ่ะเอาไปรางวัลไม่ได้ให้กินหมดเนาะแม่โอทำไว้แช่น้ำไว้แบบ เผื่อมื้ออื่นด้วย ฝีมือน้องค่ะ ฝีมือน้องจ่อยค่ะ เป็นไงคะ เต็มพิกัดแล้วก็ลงไปนอนมันเยอะเกินไปใช่ไหมเล่นไม่ถูกใช่ไหม ใช่ป่ะ อ่ะจ่อยนอนได้ละแม่จะลงไปกินข้าว อันนี้คือบ่าย 2นะ นอนไป เดี๋ยวแม่ปิดไฟให้ มีเหลือกตามองแม่ด้วยนะ อันนี้แม่กลับมาจากกินข้าวแล้ว แล้วก็ขึ้นมานั่งทำคลิปเพราะว่าคอมเปิดไม่ได้ ก็ดูแต่มองน้อง ฮะ น้องเป็นไงคะ ทำไม อยากกินหนม เหรอ มานั่งแป้นแลนอยากกินหนม นี่ขึ้นมาจากกินข้าวแล้วนะคะ งั้นเอางี้ ไปเอาพี่ลิงมาให้แม่ พี่ลิงอ่ะ ดูซิจะรู้จักไหม พี่ลิงข้างหลังอ่ะ เอามาให้แม่ก่อนเร็ว นั่นน่ะพี่ลิงอ่ะ ตุ๊กตาพี่ลิงอ่ะ เร็ว นู่นน่ะ พี่ลิงอยู่ตรงนู้นนะหยิบมา งั้นอดกินนะ เอาพี่ลิงมาให้แม่ข้างหลังอ่ะ ไปหยิบมา เอาเปล่า นั่นไงเอาพี่ลิงมาให้แม่ เร็ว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 เอาพี่ลิงมา นี่นี่ลูก พี่ลิงอันนี้ พาเพลิน อ่ะคันตูดขึ้นมา อ่ะ นี่พี่ลิงอยู่นี่เอามาให้แม่ จำไว้ว่านี่พี่ลิง หยิบมาให้หน่อยดิหยิบมาให้ถึงนะเอามาให้ถึงนะหยิบพี่ลิงขึ้นมาหยิบพี่ลิงมาหน่อยเร็วๆแม่หยิบไม่ได้อ่ะหยิบให้แม่หน่อย หยิบพี่ลิงมาหน่อยหยิบพี่ลิงมาหน่อยแกล้งมันอ่ะสวัสดีค่ะสวยๆ อีกทีนึง อีกทีสวัสดีค่ะสวยๆ น้ำลายเอาเล็กๆไป อ้าวไปแล้วก็ไปนั่งทำอะไรก็ไปนะพอแล้วนะไม่ไขแล้วนะ ไม่ต้องมองมือด้วยมือเปล่าแล้วอ่ะไป แค่นั้นแหละ ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มค่ะ คุณจ่อยลุกขึ้นมาเล่นลูกบอลค่ะ มันใช่เวลาไหมเนี่ย แล้วเอาได้ไหมล่ะน่ะ เอาได้ไหม สามารถมาก สามารถไม่ ให้ทำอะไร ให้ทำอะไร ไม่โยนแล้วไม่โยนแล้วไม่โยนแล้วไปเล่นเอง แน่ ไปเล่น <laughs> ไม่เอาไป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  แน่มาอีกละพาเพลิน พาเพลินก็เล่นไปสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเล่นลูกบอลแบบนาน เล่นเองอย่ามายุ่งได้เป้ามาทับแบบนี้เจ็บ โอ้ ดูมันดีมันอย่านะไม่ต้องเลยนะ เฮ้อ เล่นคนเดียวเลยไม่ต้องมาพุ่งใส่เลยป้ามันกระโดดใส่โอ้ ดู เอามาให้แม่ดูก่อน ไหนดูดิ <laughs> มาให้แม่หอมก่อนมันไม่ได้กิน มาให้แม่หอมก่อน นี่สตอเบอร์แหละ หมุนเข้าไป ให้หอมอีกเปล่า <laughs> เอาหน้ามาเชิดไข่ หอมแล้ว มา สั่งได้ สั่งได้ นู่นนู่นนู่นอันนั้นเหลือเศษแล้ว
ไม่หมดฝาก
ใช่แล้วส่งให้ยายจ๋าให้ของกาแฟกับลุงฟุก ลุงมาน่ะ
ช้ารอรอรอ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวหน้าทิ่มเดี๋ยวหน้าทิ่ม
รอก่อน อยู่ รอ
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไปนะโอเคนะนอนนะไป แม่ไปกินยาแก้ไข้แล้วเหมือนจะเป็นไข้เออ ไปเลยนะเข้าใจ เข้าใจ <laughs> พอแล้วไป เดี๋ยวก็มันฟึกเดี๋ยวมันคึกอีกเห็นไหมไปแย่มัน เห็นไหมเห็นไหม
ลบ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 ไป ลบไปเลยลบไปเลย
ไปเลย
มานอนแล้ว
นอนนอนนอน
นอนพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า
เอ้ยไม่โอ้ยโอ้ย โอ้ยพาเพลิน
เพลิน
หยุดไหม
โดนโดนโดนต้องโดนหน่อยนะ
ดูดิดูแขวมันเนี่ยดูแขวมัน นะ
เพลิน
ไปเลย
นอนนี่มานอนนี่นี่
ไปนู่นไปนู่นดูมัน
เพลิน เดี๋ยวนี้บ่อยนะเดี๋ยวนี้บ่อย
เดี๋ยวนี้บ่อยนะพาเพลินนะ เคกกะโหลกให้เลยไปยะ ไปไปต้องให้มีการตบตีตอนจบทุกทีเลยยังอีก ดูมันดิ ไม้ขอไม้หน่อยขอไม้ขอไม้ขอไม้หน่อย